ไปตักบาตรตั้งแต่เช้า วันเกิดหลวงปู่คำแปลง และเป็นวันลงเสาเข็มเจดีย์ด้วยค่ะ ที่วัดหนองบัวคำแสง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู คิดว่าคนจะไปไม่เยอะ ที่ไหนได้คนไปเยอะมากเลยค่ะ
โอ้หลวงพี่มา
เต็มมาเบิดแล้ว